สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะแม่หมอก็มากันในคลิปแบบทำหัวข้อนะคะให้ทุกๆคนได้เล่นได้เลือกเออสำรับไพ่ทำนายกันอีกเช่นเคยนะคะมีหัวข้อมาให้ทุกๆคนได้เล่นกันเหมือนเดิมนะอ่ะก็วันนี้มาพร้อมกับไพ่ทั้งหมดนะคะสามสำรับอ่ะในหัวข้อที่ว่าถ้าคุณและเขานะคะได้ลงเอยกันชีวิตรักชีวิตความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงจะเป็นไปในรูปแบบใดอ่ะถ้าอยากรู้นะคะวันนี้เราจะมาลองดูกันสิว่าเออถ้ามีโอกาสได้เป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยคุณและเขาจะเป็นแบบไหนกันนะอ่ะเหมือนเดิมค่ะเลือกสำรับไพ่ที่คุณคิดว่าชอบมากที่สุดได้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่นี่นะคะน้องมังงะนะคะทางซ้ายมือสุดนะคะเป็นสำรับที่หนึ่งค่ะ อ่าอันนี้เป็นสำรับที่สองนะคะตรงกลางและน้องยูนิคอร์นขวามือสุดสำรับที่สามนะคะให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ส่งพลังงานตั้งจิตตั้งสมาธินะคะมายังไพ่ได้เลยอ่าถูกใจกับไพ่สำรับไหนนะคะเลือกสำรับนั้นได้เลยค่ะ อ่าโอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละสำรับเลยค่ะป้าย อ่าสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะนี่นะน้องมังงะนะคะอ่า เรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณและเขาเนี่ยนะคะได้มีโอกาสลงเอยกันในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ชีวิตรักนะคะจะเป็นไปในรูปแบบใดอ่ะ จะสุขจะทุกข์อย่างไรนะคะไม่อินไม่ซีเรียสนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากให้แน่ใจว่าเป็นดวงชะตาของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแนะนำให้มาเช็คพลังงานส่วนตัวได้นะ อันนั้นจะเป็นดวงชะตาของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามวันเดือนปีเกิดค่ะอ่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อนละกันคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย พลังงานของเขานะคะเป็นยังไงเออช่วงนี้ แม่หมอก็ขอห้าใบค่ะ อ่า The Chariot เขาคนนั้นเป็นคนยังไงคะ The Death อ่าสี่ไม้ คนที่คุณถามถึงเป็นไงคะ Justice อ่าและ เอ่อ Queen of Cups โอเคอ่ะ มีทั้ง Queen of Cups นะคะมีทั้งสี่ไม้เลยนะอ่าคนคนนี้ คนคนนี้ขอบอกว่าไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่เล่นนะ อืมมี Justice ด้วย อ่ะโอเคคนคนนี้นะคะพลังงานของเขาคนนี้นะเขาเป็นคนที่เอ่อ คือมีมีไพ่สี่ไม้ขึ้นนะคะแม่หมอก็เลยคิดว่าพลังงานของคนที่คุณถามถึงเขาอาจจะเป็นคนที่เออแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะคนคนนี้นะอ่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็อาจจะมีมีความที่แบบว่ายังไงอะ ยังยังเป็นคนที่เหมือน เอ่อจะจะเรียกเจ้าชู้ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่จะเป็นออกทำนองที่แบบว่าเขาเขามีตัวเลือกหรือเปล่าคนคนนี้เออแอบแอบมีตัวเลือกอยู่หรือเปล่าในขณะที่ที่เขาอะค่ะมีคนของเขาเนี่ยมีทั้งควีนควีนถือถ้วยนะคะมีคนของเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยค่ะแม่หมอว่าเขาว่าอาจจะเป็นคนที่เอ่อแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็เป็นได้นะคะ อ่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะมีคนของเขาอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะเขาก็ยังคงมีความเป็น Chariot อยู่เหมือนกับว่ายังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่นะคะยังแอบแอบมีการมองคนอื่นแอบมีความแบบมีตัวเลือกอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะทีนี้มี The Death เกิดขึ้นนะคะมี The Death แล้วก็มีสี่ไม้แม่หมอก็เลยคิดว่าบางทีเขาอาจจะเหมือนกับว่า คือคนคนคนนี้แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนเขามองมองใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่าเออเหมือนเหมือนเขามีการมองใครอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเหมือนกับว่าเขาอ่ะ เออต้องการที่จะเลือกจะเลือกความถูกต้องค่ะเลือกความยุติธรรมให้ให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่เขามีอยู่เออจริงๆนะพลังงานของคนคนนี้คือออกมาแบบเนี้ยออกมาเป็นเป็นในแนวในรูปแบบนี้แหละค่ะเออแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเขาว่าต้องการที่จะจบความสัมพันธ์ของใครคนใดคนหนึ่งออกไปเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกอีกคนหนึ่งที่กำลังรอคอยเขาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะเออเนี่ยคือพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะเนี่ยพอพลังงานของเขาในช่วงเนี้ยมันมันจะเป็นทำนองอย่างเงี้ยแหละค่ะเรื่องราวของเขาเป็นแบบเนี้ยเออหรือว่าคนคนนั้นจะเป็นคุณหรือเปล่าเออเขาเขาแบบอยากจะมา จบอีกความสัมพันธ์นึงแล้วมาเลือกคุณอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่ใช่คุณก็แสดงว่าเขาก็น่าจะแบบว่ากำลังเล็งใครมีใครอยู่อะไรเงี้ยอ่าคุณและเขาอาจมีความค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะคะเออแตกต่างกันในในในบางเรื่องได้ได้หมดเลยทั้งอายุอายุนิสัยอะไรแบบเนี้ยเออเชื้อชาตินะคะการนับถือศาสนาเออมีความแตกต่างกันนะคะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะคุณคุณกับเขานะอาจมีมีชาวต่างชาติก็เป็นได้นะคะมีชาวต่างชาติเป็นได้เหมือนกันเนี่ยค่ะพลังงานของเขาช่วงเนี้ยที่แม่หมอเห็นนะเออ นะคะเด่นเด่นเด่นจะเป็นเรื่องราวแบบนี้เลยเออเรื่องราวแบบนี้เลยเด่นเด่นอะโอเคอ่ะแล้วยังไงต่อคะ อ่ะแล้วถ้าสมมุติอ่ะเข้าหัวข้อเลยแล้วกันเนาะ อ่ะก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นยังไงนะคะในเรื่องราวแห่งความเป็นจริงอ่ะ คนคนที่เขาแบบมีอีกคนนึงเนี่ยคือใช่คุณหรือเปล่าเอออ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณ คุณและเขาค่ะ เกิดได้ลงเอยขึ้นมาอะไรเงี้ยความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในรูปแบบใดคะเออมันจะเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติคุณและเขาได้ลงเอยกันแม่หมอขอห้าใบค่ะ อ่ามีไพ่ดาบนะคะ มีอะไร <coughs> มีห้าดาบ ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่หมอขอดู เอ่อเหมือนจะเป็นเจ็ดดาบหรือว่าไงอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอดูภาพนะคะพอดีแม่หมอเพิ่งเอาสำรับเนี่ยมาใช้ อ่า หกดาบเหมือนจะเป็นหกดาบเลยไหมอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่าอันนี้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะทุกคนอ่ะละต่อไปสามดาบโอ้โห ค่อนข้างชัดเจน <coughs> King King of เอ่อ Pentacle นะคะแต่นี้เขาจะเขียนว่า coins เอ่อเป็นเหรียญนะคะเป็นราชาถือเหรียญอ่ะแล้วก็สองดาบไอ้สองไม้นะคะเป็นสองไม้อ่ะโอเค อ่ะเป็นก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะถ้าสมมุติว่าคุณกับเขานะคะได้ลงเอยกัน อ่า แม่หมอว่าพลังงานของคน ที่เลือกสำรับนี้นะคะ เป็นเป็นไปได้ว่า คนคนที่คุณนึกถึงอะเขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่าเขานะคะเหมือนตัดสินใจที่จะเมื่อกี้ในที่เราเปิดดูเนาะพลังงานของเขาอะแล้วเขาเหมือนกับว่ามีการไปไปมองมีการไปมองอีกคนหนึ่งคนอื่นที่นอกเหนือกับคนรักของตัวเองเนี่ยเออมีการไปถูกใจใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่ามีการตัดสินใจที่อยากจะเออให้ความถูกต้องความยุติธรรมกับใครคนใดคนหนึ่งโดยการที่อยากจะจบความสัมพันธ์กับคนหนึ่งแล้วก็ไปเลือกอีกคนหนึ่ง ซึ่งแม่หมอมองว่าเขาอาจจะเลือกครอบครัวเขาก็เป็นได้ถ้าถ้าเกิดว่าคนคนที่เขาอ่ะคนที่เขามีเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีมามีความรู้สึกดีๆด้วยนอกเหนือจากคนของเขาอะค่ะนอกเหนือจากครอบครัวเขาเป็นคุณนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าเขานะคะมีโอกาสลงเอยคุณนะแม่หมอว่ามันมันจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะหรืออาจจะเอ่อคือความสัมพันธ์นะคุณและเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่เวลาเจอกันทีก็ต้องเอ่อแอบแอบมาหากันนะคะคุณนึกออกไหมแอบมาหากันอะไรหลบๆซ่อนๆอะไรแบบนี้เออไม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนอืม แล้วทีนี้มีสามดาบเห็นไหมค่อนข้างชัดเจนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นรักสามเศร้าอะไรแบบนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะคือคุณคือคุณนะคือคือคนที่เขาเนี่ยคิดถึงอีกอีกคนหนึ่งอยู่คือคุณนะเออความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะแม่หมอขอบอกเลยโอกาสที่จะลงเอยกันยากมันมันจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อาจอาจไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำเอออาจจะต้องแบบอยู่ไกลกันด้วยอะไรแบบเนี้ยเออนะคะแล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดเออมีแต่ความไม่มีความสุขอะค่ะใช่ถ้าถ้าเกิดว่าเขาแน่นอนที่แน่ๆเลยคือคนคนเนี้ยเป็นคนที่มีครอบครัวและมีเจ้าของอยู่แล้วอืม ความเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันขนาดแค่คิดแต่มันก็ยังมันก็ยังแบบเหมือนก็ไม่มีความเป็นไปได้เลยเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอค่อนข้างมั่นใจค่อนข้างแน่ใจเยอะมากๆเลยว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เออมีคอมมิตเมนต์อื่นมีความสัมพันธ์อื่นหรือมีครอบครัวอยู่แล้วซึ่งคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะเอออันเนี้ยก็ประมาณนี้นะคะโอเคอ่ะ ไม่อินไม่ซีเรียสรับชมเพื่อความบันเทิงย้ำทุกครั้งนะคะถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวที่ได้รับฟังไปนะคะเป็นเรื่องราวของเราจริงไหมนะอ่ะก็สามารถถ้าข้องใจนะคะเออสามารถแอดไลน์มาได้นะแอดไลน์มาเช็คพลังงานส่วนตัวมาดูดวงส่วนตัวด้วย เพื่อความสบายใจเออจะได้รู้ว่าเออ เรื่องราวที่เราดูไปจากคลิปอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องราวของเราจริงๆหรือเปล่าอ่ะ โอเคทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีนะคะ คุณและเขานะคะคนที่เลือกสำรับนี้พวกคุณอาจมีราศีอะไรกันบ้างคะ สนใจแพ็กเกจดูดวงนะคะแบบซื้อเก็บนะก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับคนที่ชอบเช็คพลังงานตัวเองทุกเดือนอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม อ่ะก็จะมีนะคะชาวราศีตุลธาตุลมค่ะ มีชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะและมีชาวราศีพฤษภธาตุดินค่ะอ่ะและนี่ก็คือสามราศีที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลต่อพวกคุณนะคะชาวสำรับนี้โอเคก็ขอยังไงก็ขอให้คิดให้ตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ดีๆแล้วกันน้องแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะโอเคก็สำหรับสำรับนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับสำหรับชาวสำรับที่หนึ่งนะก็แม่หมอขอบคุณมากสำหรับการเข้ามารับฟังรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะเอ่ออยาก support ช่องเพียงเก้าบาทก็ทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัวสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการดูดวงแอดไลน์มาได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะก็ต้องขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่สองเลยค่ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะนี่นะนี่นะคะสำรับนี้นะเรามาดูกันเลยถ้าเกิดว่าคุณและเขานะคะได้มีโอกาสลงเอยกัน ความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนอ่า ขอพลังงานแบบที่ไม่ใช่รักสามเศร้าบ้างนะคะเนี่ย สำหรับในพักนี้จะเจอพลังงานแบบรักสามเศร้าบ่อย อ่ะ มาก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของเขาคนนั้นก่อนเลยค่ะคนที่คุณนึกถึงคิดถึงนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นในลักษณะไหนแบบไหนนะคะช่วงนี้นะ ขอห้าใบค่ะ อ่าเด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะ อ่ามีไพ่ดาบก็มาสี่เหรียญว้าวพลังงานคนคนนี้ค่อนข้างคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักเลยนะ อ่า คนคนนี้นะคะอาจจะมีปัญหา หรืออาจจะมีการคิดตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินอะไรของเขาสักอย่างนะคะการเงินอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างด้วยก็ได้นะคะก็เลยอยู่ในช่วงที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างรอบคอบนะคะเป็นช่วงที่ต้องเก็บเงินอย่างดีเลยอะไรเงี้ยคิดถึงแต่การหารายได้นะคะ หารายได้ให้เพิ่มพูนขึ้นนะคะการลงทุนอะไรเพื่อให้มีรายได้ที่งอกเงยขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเหมือนคิดถึงแต่การหารายได้นะคะคิดถึงแต่เรื่องเงินและอาจจะมีปัญหานี่นะคะมีไพ่ดาบอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอยู่แบบนี้ก็เป็นได้อาจจะเป็นหนี้หรือเปล่านะคะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายเยอะอ่าก็หลักๆก็จะเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสำหรับชาว สำหรับพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณมาถามถึงอะแล้ว <coughs> แล้วถ้าเกิดว่าคุณและเขาอะค่ะมีโอกาสได้ลงเอยกันจะเป็นยังไง อ่าชาวชาวสำรับนี้พลังงานค่อนข้างแรงนะคะนี่ แบบไพ่ตกเลยไพ่กระจายเลยอ่ามา เดี๋ยวแม่หมอสับใหม่ อ่าเอาใหม่นะคะ ถ้าคุณและเขามีโอกาสได้ลงเอยกันนะคะความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหน ถ้าคุณและเขาได้ลงเอยกันความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนคะแม่หมอขอห้าใบค่ะ โอเค The Chariot Adjustment อ่าสมมุติคุณและเขาได้ลงเอยกัน The Sun ว่ามี The Sun ด้วย King of Cups The The Fool อ่า <coughs> มา ถ้าคุณและเขามีโอกาสได้ลงเอยกันนะคะความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนอ่ะ อ่ามีชาวต่างชาติได้อีกเหมือนกันนะคะมีการเดินทางการเดินทางมาหากันคุณและเขาแน่นอนอ่ามีความแตกต่างอะไรกันบางอย่างอายุอายุนิสัยอะไรแบบนี้ได้หมดแตกต่างกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นชาวต่างชาติก็ก็ได้ ก็โอเคนะคะถ้าคุณและเขาได้มีได้เออลงเอยกันความสัมพันธ์ก็ไปแบบเรื่อยๆนะเออไปแบบเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนออกแนวมั่นคงเลยด้วยถึงจะอยู่ห่างกันนะคะนี่เห็นไหมมี The Fool นะคะมี The Chariot อ่าเหมือนกับมีการเดินทางต้องเดินทางมาหามาพบกันอะไรเงี้ยถึงถึงแม้จะเป็นรักที่เอ่ออยู่กันคนละที่เป็นรักที่แตกต่างเป็นรักที่ต้องเดินทางมาหากันนะคะแต่ก็เป็นแต่ก็ยังคงอยู่ในความมั่นคงนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคงดีแล้วก็เป็นความรักที่ค่อนข้างมีเอ่อมีเหตุผลมีเหตุผลต่อกันและกันเป็นอย่างมากเลยนะคะอืม แล้วก็อาจจะแบบมี The Sun นะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเอออาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างมีความสุขเออในทุกๆด้านอะไรอย่างนี้นะคะดวงดวงคุณและเขานะคะอาจจะเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างเข้ากันเออเข้ากันได้มากเลยเพราะว่ามี judgment ขึ้นมานะคะคุณและเขาอาจจะเป็น เอออาจจะมีถ้าถ้าได้โอกาสมีมีโอกาสได้ลงเอยกันจริงๆอ่ะเออก็จะเป็นดวงที่ค่อนข้างเข้ากันพลังงานค่อนข้างเข้ากันเอออะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าถ้าได้ลงเอยกันก็โอเคแม่หมอมองว่าโอเคนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงเป็นเป็นไปได้ด้วยด้วยดีและเป็นไปแบบ เป็นเป็นไปแบบเออเรียบเรียบอะค่ะเรียบเรียบง่ายๆนะ เหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่าก็ดูมั่นคงแล้วก็ดูมีความสุขดีค่ะโอเคยินดีด้วยค่ะกองนี้สำรับนี้ก็ถือว่าดีค่ะโอเคอะ มา อาจจะมีคิดถึงกันบ้างอะไรเพราะว่า อาจจะเป็นรักที่ต้อง อยู่กันคนละที่เดินทางมาหากันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออ อ่ะทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ ชาวสำรับนี้พวกคุณอาจจะมีราศีอะไรกันบ้างคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลย เพื่อให้มั่นใจว่าเรื่องราวที่รับฟังไปนะคะเป็นเรื่องราวของเราจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนั้นจะมีความแม่นยำเออมากกว่า บางคนแบบฟังแล้วเออข้องใจอยากรู้ว่าเอ้ยใช่เรื่องของเราหรือเปล่าเออก็ได้นะคะข้องใจอยากแอดไลน์มาเช็คพลังงานส่วนตัวได้อะก็จะมีนะคะชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ มีชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะแล้วก็มีชาวราศีพิจิกธาตุน้ำโอ้โหมีไฟกับน้ำเลยค่ะวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้นะคะคนที่เลือกสำรับนี้นะสำรับที่สองอ่าแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องเพียงเก้าบาทเท่านั้นนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัวสอบถามรายละเอียดการดูดวงนะคะก็แอดไลน์มาถามมาสอบถามได้ตลอดเลยสนใจแพ็กเกจดูดวงแบบซื้อเก็บนะคะก็ลองเออแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยสำหรับผู้ที่ต้องการเช็คพลังงานตัวเองทุกเดือนนะแบบนั้นจะคุ้มมากนะคะคุ้มกว่าอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชาวสำรับที่สามเลยค่ะ อ่ะมาสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะน้องยูนิคอร์นนะคะนี่สำรับนี้แล้วเรามาดูกันเลย ถ้าเกิดว่าคุณและเขานะคะมีโอกาสได้ลงเอยกันความสัมพันธ์จะออกมาเป็นในรูปแบบไหน อ่าขอให้ออกมาดีนะคะก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงาน คนคนนั้นก่อนคนที่คุณคิดถึงนึกถึง พลังงานของเขานะคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคนคนนั้น ขอดูพลังงานคนคนนั้นหน่อยค่ะห้าใบค่ะแม่หมอขอห้าใบ เอ่อ The Hangman อ่า Six of Swords หกดาบนะคะ The Tower ว้าว สามเหรียญและ สามไม้เอา คนคนนี้นะคะเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเขาอยู่หรือเปล่าคะเออ อาจมีอะไรบางอย่างที่ไม่ราบรื่นนะคะในชีวิตเขาตอนนี้เหมือนกำลังเจอปัญหานะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดหนักนะคะที่ทำให้เขาต้องรีบเคลียร์รีบเคลียร์ไปให้ได้อย่างไวนะคะแม่หมอว่าอาจจะเป็นเออเรื่องงานเขาถ้าคนคนนี้เนี่ยนะคะทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะอาจจะมีปัญหา เออมีปัญหาอะไรบางอย่างในธุรกิจต้องให้รีบเคลียร์รีบแก้ไขนะคะมีการรอฟังข่าวคราวจากงานนะคะรอฟังข่าวอะไรสักอย่างนึงอะเออเกี่ยวกับงานนะคะอืม เนี่ยค่ะเหมือนมีปัญหาอะไรที่ต้องให้รีบแก้ไขเป็นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างฉุกละหุกมากเลยนะคะพลังงานของเขาช่วงนี้นะปัญหาที่ที่เข้ามาอะไรค่อนข้างฉุกฉุกละหุกแล้วก็ค่อนข้างเป็นเอ่อปัญหาที่ต้องรีบเคลียร์รีบแก้ไขโดยด่วนแก้ไขอย่างไวเลยเออโอเคอาจจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้ของเขาก็ได้ค่ะอืม เนี่ยค่ะ มีการเจรจาอะไรกับลูกค้าแล้วมีปัญหาหรือเปล่าเอออะไรแบบนี้ก็เป็นได้ในสำหรับคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยหรือถ้าไม่ใช่ทำธุรกิจก็อาจจะมีการมีปัญหาอะไรกับกับที่เออกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกันในการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะเอออาจจะไปเคลียร์กันไม่ลงตัวทะเลาะอะไรกันแบบนี้ก็เป็นได้อืม เนี่ยค่ะแต่เดี๋ยวเขาก็ก็สามารถแก้ไขปัญหาไปได้เองค่ะไม่ไม่มีอะไรคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะ จะจะค่อยๆค่อยๆสะสางปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะเออไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะอืม แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะอะไรกับมีมีปัญหาอะไรกับบุคคลในครอบครัวอะไรของเขาแบบนี้ก็เป็นได้ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเอ่อเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เป็นได้อืมเป็นได้เหมือนกัน อ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะกับกับพลังงานของเขานะคะในช่วงนี้เหมือนกับว่าปัญหารุมเร้าต้องรีบเคลียร์รีบแก้ไขนะคะแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะเขาจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอ่ะทีนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณกับคนคนนี้ค่ะ มีโอกาสได้ลงเอยกันจริงขึ้นมาเนี่ยนะคะความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนเออมาดูกันเลย ว้าวได้หนึ่งถ้วยค่ะอ่ะ Seven of Swords อ่ะห้าเหรียญ และ Queen of Wands โอเคมา ถ้าคุณและเขานะคะได้มีโอกาส อ่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นนี่นะคะเป็นเป็นหนึ่งถ้วยก็คือการเริ่มต้นเออเนี่ยแบบตรงๆเลยถ้ามีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน อ่าแม่หมอมองว่าอืม พวกพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะเออ คือคนคนคนนี้ในชีวิตเขาอ่ะเขาเขาน่าจะต้องมีมีปัญหาอะไรให้เขาเคลียร์อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยในในชีวิตก็คือถ้าถ้าคุณอยู่กับเขาเนี่ยนะ คือดวงชะตาของคนคนนี้พลังงานของเขาอาจจะเป็นอย่างเงี้ยเอออาจจะแบบว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างแบบลุ่มๆดอนๆหน่อยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเรื่องการงานเออมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินอะไรแบบนี้เข้ามาบางทีการเงินก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าคุณนะคะแม่หมอว่าดวงดวงของคุณและเขาอะดวงดวงคุณอะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคอยคอยมาเขาเรียกว่าอะไรคอยคอยมาเสริมมา support เขาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออจะคือดวงคุณน่ะจะมาเสริมจะมาเสริมเขาให้ให้เหมือนกับว่าให้ให้เขาดีขึ้นมาหน่อยนึงอะไรแบบนี้เออดีดีขึ้นกว่าจากเดิมคุณคุณแล้วเขาอาจจะเป็นคู่ที่แบบค่อนข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะเออเหมือนกับว่าร่วม ร่วมร่วมฝ่าฟันปัญหาความไม่ราบรื่นอะไรต่างๆเนี่ยค่ะไปด้วยกันแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมั่นคงในความรักกับกับคนคนนี้มากนะถ้าคุณแล้วเขามีโอกาสได้ลงเอยกันนะคุณจะเออมั่นมั่นคงในความรักกับเขาคนนี้มากๆก็คือก็คือความรักก็ออกแนวมั่นคงดีเหมือนเหมือนออกแนวเดินทางไปด้วยกันนะเออร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันสร้างความมั่นคงอะไรไปแบบนี้ด้วยกันนะคะอืม เหมือนมีการวางแผนเออวางแผน ชีวิตคู่กันต่อไปอะไรแบบนี้อ่านแล้วก็มีเจ็ดดาบนะคะเจ็ดเจ็ดดาบเนี่ยแม่หมอไม่ไม่มั่นใจว่าเป็น <laughs> ในรูปแบบไหน อาอาจจะมีคนที่ ที่ที่มีความยังไงเขาเรียกอะไรเจ้าเล่ห์หรือมีหรือหรือมีการมีมีนิสัยที่แบบชอบโกหกอะไรแบบนี้ก็ก็เป็นได้ซึ่งแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นเขาแต่ในในการโกหกของเขาเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เป็นการโกหกที่แบบว่าแอบ แอบนอกใจหรือว่าอะไรยังไงนะ มันจะเป็นอาการของแบบว่า โกหกเพื่อให้เราสบายใจอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ชอบแบบว่า <coughs> พอมีปัญหาอะไรก็คือไม่ไม่ชอบบอกเราอะเออแบบว่าเออปิดบังไม่บอกเราไม่ครบทุกเรื่องอะไรอาจเป็นเพราะกลัวเราไม่สบายใจไปด้วยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ซึ่งแม่หมออาจมองว่าเป็นเขาเพราะว่าพลังงานของเขาอะเออเหมือนกับว่ามีชอบชอบแบบลุ่มๆดอนๆใช่ไหมชอบมีปัญหาชอบมีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยเออเนี่ยค่ะซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคุณนะคะได้มีโอกาสลงเอยเขามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าช่วยช่วยช่วยกันนะเออ ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านปัญหาผ่านอะไรต่างๆไปด้วยกันนะคะแล้วท้ายที่สุดมันจะมันก็เป็นไปได้ด้วยดีถ้าเกิดความมั่นคงมั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมเออแล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างมั่นคงในความสัมพันธ์กับเขาเช่นกันเออ ก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ช่วยๆกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ก็ดีนะเป็นความสัมพันธ์ร่วมคู่ทุกข์คู่ยากอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขก็ก็ถือว่าดีนะคะกองนี้ถือว่าดีค่ะโอเคเพียงแต่มันอาจจะ เราต้องพากันผ่านไงผ่านช่วงเวลาไปด้วยกันอะไรได้ถ้าอยู่กับเขาอ่ะเออนะคะ ผ่านเอ่อผ่านปัญหาผ่านความไม่ราบรื่นเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมีมีหนึ่งถ้วยมีอ่ามีหนึ่งถ้วยมี เออเก้าไม้นี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยเออยังไงความสัมพันธ์ก็ยังโอเคยังมั่นคงแม้ว่าจะเจอกับอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ก็ไม่ทิ้งกันอะไรประมาณนี้เออนี่ค่ะไพ่ใต้สำรับยังเป็นสี่ไม้เลยนะเออ แสดงว่า ก็จะต้องเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะและมั่นคงแน่นอนเออก็ถือว่าดีนะคะสำหรับนี้ดีดีโอเคแม่หมอก็ยินดีด้วย อ่ะก็ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะสถานะของคุณกับเขามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนน่าจะแบบ เออ เขาเขารู้หรือยังว่าคุณน่ะรู้สึกดีกับเขาได้คุยได้พูดกันหรือยังอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะนะเออนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติอะมีโอกาสได้ลงเอยกันมันก็จะเป็นไปในรูปแบบนี้นะอ่าทีนี้แม่หมอขอดูลัคนาราศีหน่อยค่ะ ชาวสำรับนี้พวกคุณอาจมีราศีอะไรกันบ้างเอ่ย ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นดวงชะตาของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะ ถ้าถ้าเกิดรับชมคลิปไปแล้วข้องใจอะไรอย่างเงี้ยนะเออแบบอยากรู้ให้แน่ใจกว่าเดิมว่าเออใช่เรื่องราวของเราจริงไหมก็แอดไลน์แอดไลน์มาได้นะคะ มาเช็คพลังงานส่วนตัวได้อะ ก็จะมีชาวราศีมังกร ชาวราศีมีนนะคะ และชาวราศีพิจิกค่ะ อ่าธาตุดินธาตุน้ำอ่านี่นะคะก็คือสามราศีที่อาจมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะ ต่อชาวสำรับนี้โอเคเป็นเป็นพลังงานค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีอ่าโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ชาวสำรับที่สามแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ รับฟังคลิปแม่หมอ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครอยาก support ช่อง เก้า บาท เพียง เก้า บาท เท่านั้นก็สามารถทำได้เช่นกันอยากดูดวงส่วนตัวสอบถามรายละเอียดการดูดวงแอดไลน์มาได้เลย ใครที่ชอบเช็คพลังงานส่วนตัวทุกเดือนนะคะ แนะนำให้ ซื้อ แพ็กเกจดูดวงนะคะ ซื้อเก็บไว้อันนั้นจะเป็นอะไรที่คุ้มที่ดีมากๆเลยเออตามความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันหรือถ้าบางคนบอกว่าไม่เอาดูเป็นครั้งดีกว่า มาดูครั้งหนึ่งแล้วก็เสียค่าครูครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ดีกว่าเพราะไม่ได้ดูบ่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะได้เช่นกันอ่าทักกันเข้ามาแอดไลน์กันเข้ามาโอเคอ่าแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ